สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ 4 แล้วค่ะ เรื่องการออกแบบอัลกอริทึม ซึ่งยังอยู่ในเนื้อหาของบทที่ 1 นะคะ แนวคิดเชิงคำนวณอยู่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเนื้อหากันนะคะ เราจะไปเฉลยนะคะ กิจกรรมที่เราได้ให้นักเรียนทำในคลิปที่แล้วกันค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็คือเป็นกิจกรรมชวนคิดตอนที่ 3 นะคะ จากในหนังสือเรียนนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า โจทย์ในหนังสือนะคะกำหนดว่าอย่างไรค่ะสำหรับโจทย์ในหนังสือนะคะกำหนดให้นักเรียนนะคะ หาราคาสินค้ารวมทั้งหมดกี่บาทนะคะ โดยกำหนดเงื่อนไขว่า ให้นักเรียนนะคะ เขียนสิ่งที่เหมือนกันจากแบบฝึกหัดตอนที่ 2 นะคะ แล้วขีดเส้นใต้ส่วนที่ไม่เหมือนค่ะ นั่นแปลว่าเราจะต้องกลับไปศึกษาแบบฝึกนะคะ หรือว่าชวนคิดในตอนที่ 2 ค่ะ ว่าสิ่งที่นักเรียนเขียนเหมือนกันเนี่ยมีอะไรบ้าง งั้นเราเริ่มมาดูกันเลยนะคะว่าการหาราคาสินค้ารวมนะคะ โดยการเขียนสิ่งที่เหมือนนะคะ และขีดเส้นใต้ส่วนที่ไม่เหมือนเนี่ยสามารถเขียนอย่างไรได้บ้างค่ะคำตอบจากแบบฝึกหัดตอนที่ 2 นะคะ สิ่งที่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีคำว่าจำนวนนะคะ แล้วก็เครื่องหมายคูณ และก็คำว่าราคาค่ะ ส่วนในคำว่าต่อหน่วยนะคะ เป็นสิ่งที่เขียนเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เพื่อให้สามารถใช้ในการคำนวณราคาสินค้ารวมค่ะ ซึ่งคำตอบของข้อนี้นะคะ สามารถเขียนได้ว่าราคาสินค้ารวมนะคะ เท่ากับจำนวนขีดเส้นใต้นะคะ ซึ่งจำนวนที่ขีดเส้นใต้อันนี้นะคะ สามารถระบุจำนวนลงไปได้นะคะ เพราะว่าสินค้าแต่ละชนิดที่ทำการซื้อมานะคะ มีจำนวนไม่เท่ากัน จากนั้นนะคะนำมาคูณนะคะด้วยราคา อะไรนะคะ เราก็เขียนราคาของสิ่งนั้นลงไปค่ะ เพราะว่าเช่นกันค่ะ ราคาของสิ่งของแต่ละอย่างนะคะ ก็มีความแตกต่างกันด้วยค่ะ เราจึงเขียนคำเพิ่มเติมนะคะ ที่เป็นคำว่าต่อหน่วยค่ะ เพื่อทำให้การคำนวณนะคะ ถูกมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่ามีขวดน้ำนะคะ ราคาขวดละ 5 บาท นักเรียนก็ระบุลงไปเลยค่ะว่า ราคา 5 บาทต่อหน่วยค่ะ เพื่อเวลานำไปคูณกับจำนวนของสินค้าเนี่ยจำนวนที่ได้นะคะ ราคาที่ได้ก็จะได้ไม่ผิดพลาดด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เฉลยแบบฝึกหัดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มเรียนเนื้อหานะคะ ในเรื่องของการออกแบบอัลกอริทึมกันก่อนดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับการออกแบบอัลกอริทึมนะคะ หรือว่า แนวคิดในการออกแบบขั้นตอนค่ะ ซึ่งเนื้อหานี้คุณครูต้องขอย้อนไปก่อนนะคะว่าเราเคยเรียนเนื้อหานี้แล้วนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ เรื่องการเขียนรหัสลำลองแล้วก็ผังงานนะคะ ก็คือนักเรียนเคยได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับการออกแบบอัลกอริทึมนะคะ เป็นแนวคิดในการออกแบบขั้นตอนนะคะ ที่ใช้ในการแก้ไขปัญหา หรือว่าลำดับขั้นตอนในการทำงานค่ะ ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีการเขียนลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหา โดยใช้อัลกอริทึมมานะคะ เพื่อว่าขั้นที่ 1 มีการแก้ปัญหาอย่างไร 1 2 3 4 เขียนลงมา หรือในบางครั้งนะคะ การออกแบบอัลกอริทึมเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ในการแก้ปัญหา แต่อาจจะอยากเขียนขั้นตอนในการทำงาน เพื่อให้คนที่มาทีหลังนะคะ หรือว่าบุคคลอื่นเนี่ยมาศึกษาขั้นตอนในการทำงานว่าควรจะมีลำดับขั้นตอนในการทำงานอย่างไร เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในการออกแบบอัลกอริทึมนะคะ เราอาจจะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาหรือว่าใช้ในการเขียนลำดับขั้นตอนในการทำงานก็ได้ค่ะ ซึ่งการเขียนในลักษณะนี้นะคะ จะทำให้เราทราบว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนหรือว่าอะไรหลังนะคะ เมื่อเรามีการลำดับที่ชัดเจนแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ ก็จะไม่เกิดความผิดพลาด ซึ่งเราสามารถเขียนแสดงได้ในรูปแบบของรหัสลำลองนะคะ และผังงานค่ะ ซึ่งการเขียนรหัสลำลองหรือว่าผังงานนี้นะคะ เราสามารถเขียนได้ใน 3 ลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือลักษณะที่ 1 ค่ะ เป็นแบบลำดับ ในลักษณะของแบบลำดับนะคะ ก็จะมีการเขียนขั้นตอนตั้งแต่บนลงล่างนะคะ ก็คือเป็นลำดับว่า 1 2 3 4 ทำอะไรนะคะ โดยจะไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง เปรียบเสมือนการเขียนลำดับขั้นตอนธรรมดานะคะ ในรูปแบบที่ 2 ค่ะ ก็คือรูปแบบของทางเลือก เวลาที่นักเรียนเขียนไปนะคะ อาจจะมีในลักษณะที่ว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในกรณีที่เราคาดการผลลัพธ์ไว้ทั้ง2แบบนะคะว่าถ้าผลลัพธ์เป็นแบบที่นักเรียนกำหนดเนี่ยนักเรียนจะให้ทำอะไร หรือถ้าผลลัพธ์ไม่เป็นแบบที่นักเรียนกำหนด นักเรียนจะให้มีการดำเนินการอย่างไรนะคะ แล้วก็ในลักษณะที่3ค่ะ เป็นลักษณะของการวนซ้ำในลักษณะของการวนซ้ำนะคะ อาจจะมีการเปรียบเทียบเงื่อนไขก่อน ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะคะ เราก็จะมีการดำเนินการทำต่อไป แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเงื่อนไขไม่เป็นจริง ก็จะมีการวนกลับไปทำซ้ำเรื่อยๆ จนกว่าเงื่อนไขจะเป็นจริงนะคะ เราถึงจะไปดำเนินการในขั้นต่อไป ยกตัวอย่างเช่น กำหนดให้มีการวิ่งรอบสนามนะคะ ทั้งหมด 10 รอบ เราก็อาจจะมีการทดสอบเงื่อนไขว่า คนที่วิ่งนะคะวิ่งมาจนครบ 10 รอบหรือยัง ถ้ายังไม่ครบเราก็จะกลับไปวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบ 10 รอบค่ะ เมื่อมีการวิ่งครบ 10 รอบแล้วนะคะ เราก็จะไปทำในเงื่อนไขต่อๆไปนะคะ หรือว่ามีการดำเนินการในขั้นต่อไปค่ะ ซึ่งสำหรับตัวอย่างนะคะ ถ้านักเรียนต้องการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูนะคะ ในคลิปของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้ค่ะ ในเรื่องของการเขียนรหัสลำลองนะคะ แล้วก็ผังงานค่ะสำหรับในเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็จะนำมาอธิบายให้นักเรียนดูแค่คร่าวๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราได้เคยเรียนเนื้อหานี้ผ่านมาแล้วค่ะ เรากลับมาทบทวนความรู้กันดีกว่าค่ะ ในเรื่องของการออกแบบอัลกอริทึมนะคะ เมื่อสักครู่คุณครูได้อธิบายนักเรียนไปแล้วนะคะว่ามันมีการเขียนนะคะในลักษณะของการออกแบบอัลกอริทึมเนี่ยสองลักษณะด้วยกันก็คือรหัสลำลองและผังงานนะคะสำหรับการเขียนรหัสลำลองนะคะ ก็คือการเขียนลำดับขั้นตอนของอัลกอริทึมนะคะ ด้วยข้อความที่เข้าใจง่ายสำหรับขั้นตอนในการเขียนรหัสลำลองนะคะ สิ่งที่สำคัญเวลาที่นักเรียนเขียนไปแล้วนะคะ จะต้องเป็นสิ่งที่เมื่อนำไปให้บุคคลอื่นอ่านนะคะ หรือว่าเพื่อนนักเรียนอ่านหรือว่าใครอ่านเนี่ยก็จะต้องสามารถปฏิบัติแล้วได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกับนักเรียน นั่นแปลว่าเวลาที่นักเรียนเขียนรหัสลำลองนะคะ จะต้องมีความชัดเจนนะคะ แล้วก็เข้าใจได้ตรงกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินักเรียนเขียนว่าให้นำของไปวางทางด้านขวา ทีนี้นักเรียนอาจจะไม่ได้ทันคิดว่าทางด้านขวามือของเรา หรือว่าขวามือของตัวละคร หรือว่าขวามือของคุณครูนะคะ เวลาที่นักเรียนเขียนเนี่ย นักเรียนก็จะต้องมีการระบุให้ชัดเจนนะคะ ต่อมารูปแบบการเขียนอัลกอริทึมในรูปแบบที่ 2 ค่ะ ก็คือการเขียนผังงานนะคะ หรือที่เราเรียกอย่างหนึ่งว่า flowchart นะคะ ก็คือการเขียนแผนภาพด้วยสัญลักษณ์ที่กำหนด เพื่อให้สามารถแสดงขั้นตอนของอัลกอริทึมได้ ในกรณีนี้นะคะ คุณครูจะขอยกตัวอย่างการเขียนผังงานให้นักเรียนดู 1 ผังงานด้วยกันค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเขียนผังงานกันค่ะ ตัวอย่างผังงานที่คุณครูเลือกมายกตัวอย่างให้นักเรียนดูในวันนี้นะคะ เป็นการเขียนอัลกอริทึมค่ะ ในลักษณะของการวนซ้ำนะคะ ซึ่งเราจะยกตัวอย่างนะคะในการไปซื้อของนะคะใน 7-Eleven ค่ะ คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ทั้งในรูปแบบของการเขียนรหัสลำลองนะคะ และผังงานควบคู่ไปด้วยกันค่ะ เพื่อให้นักเรียนสามารถทำความเข้าใจแล้วก็ทบทวนบทเรียนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับข้อกำหนดของเรานะคะ ก็คือเราจะต้องไปซื้อขนมนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตเย็นนะคะใน 7-Eleven นะคะ เงื่อนไขคือเราจำเป็นต้องไปซื้อเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ ขนมกับไม่ได้ช็อกโกแลตเนี่ยเราก็จะไม่เดินออกจากเซเว่นนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูที่ขั้นตอนที่ 1 กันก่อนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มเขียนขั้นตอนในการแก้ปัญหา อันดับแรกเลยนักเรียนต้องเขียนคำว่าเริ่มต้น นักเรียนอาจจะใช้คำว่าเริ่มเฉยๆก็ได้นะคะ อาจจะไม่เขียนคำว่าเริ่มต้นก็ได้ค่ะ ขั้นที่ 1 ค่ะ เมื่อเขียนคำว่าเริ่มต้นเสร็จแล้ว ขั้นที่ 1 นะคะ เดินเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ขั้นที่ 2 นะคะ กดเจลล้างมือค่ะ และวัดอุณหภูมิ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะ เวลาที่เราเข้าเซเว่นเนี่ย ก็จะต้องมีการกดเจลล้างมือด้วย แล้วก็มีการวัดอุณหภูมิค่ะ ต่อไปขั้นที่ 3 นะคะ เราจะต้องซื้อสินค้าค่ะ ขั้นที่ 4 นะคะ เราจะซื้อขนมและช็อกโกแลตเย็นแล้วใช่หรือไม่ ในขั้นที่ 4 นะคะ จะมีการเปรียบเทียบเงื่อนไขว่ามีการปฏิบัติแล้วหรือว่ายังไม่ปฏิบัติค่ะ ถ้าใช่ให้ทำข้อ 5 นั่นแปลว่าถ้ามีการซื้อขนมกับช็อกโกแลตเย็นแล้วนะคะ เราก็จะไปทำต่อในข้อที่ 5 แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็คือเรายังไม่ได้ซื้อขนมกับช็อกโกแลตเย็นนะคะ ให้กลับไปทำที่ข้อ 3 ก็คือเราจะต้องกลับไปซื้อสินค้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรามายกตัวอย่างในกรณีที่เราได้ทำการซื้อแล้วนะคะ เราก็จะนำสินค้าไปคิดเงินค่ะ เมื่อมีการคิดเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นที่ 6 ค่ะ เราก็จะจ่ายเงินให้กับพนักงาน ต่อมาค่ะ เมื่อเราทำการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินออกจากเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ เมื่อเราเดินออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เขียนอีกบรรทัดหนึ่งด้วยคำว่าจบค่ะ เวลาที่นักเรียนเขียนนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาว่าโจทย์ของเรานะคะ มีความต้องการให้นักเรียนทำอะไรบ้าง เมื่อทำการพิจารณาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดูว่าในกรณีนี้ต้องการให้ซื้อแค่ขนมกับช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตเย็นค่ะ เมื่อมีการซื้อเรียบร้อยแล้วแปลว่าเราสามารถแก้ปัญหาหรือว่าเขียนลำดับขั้นตอนในการทำงานนะคะ ตามที่โจทย์กำหนดได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เขียนแค่นั้นพอค่ะ แล้วก็เขียนคำว่าจบ ต่อมานะคะ เราจะมาดูตัวอย่างการเขียนผังงานกันค่ะ ว่าในขั้นตอนของการเขียนผังงานเนี่ย เราจะสามารถเขียนอย่างไรได้บ้างค่ะ ค่ะ ในขั้นตอนของการเริ่มต้นนะคะ เราก็จะใช้สัญลักษณ์นะคะที่เป็นสี่เหลี่ยมมุมมนนะคะ หรือว่าเราจะเรียก terminal นะคะ ในภาษาของ flowchart ค่ะ ลำดับขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมีการเดินเข้า เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ แล้วก็กดเจลล้างมือและการวัดอุณหภูมิค่ะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ขั้นตอนไหนที่มีการปฏิบัติอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มีการเปรียบเทียบเงื่อนไขใดๆนะคะ ข้อความเหล่านั้นนะคะ จะไปอยู่ใน สัญลักษณ์นะคะที่เป็นในรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ในทางการเขียนผังงานนะคะ เราจะเรียกสัญลักษณ์นี้นะคะว่า process ค่ะ ซึ่งก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงาน เมื่อเราทำการกดเจลล้างมือและวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการซื้อสินค้าค่ะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แต่ละสัญลักษณ์นะคะ เราจะมีลูกศรนะคะที่ใช้ในการเชื่อมสัญลักษณ์ และมีหัวลูกศรนะคะ เพื่อกำหนดทิศทางว่าจะต้องมีการดำเนินการไปในทิศทางใดค่ะ ต่อมานะคะเป็นสัญลักษณ์ decision นะคะ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการตัดสินใจนะคะ จะอยู่ในสัญลักษณ์นะคะที่เป็นสีเขียวๆค่ะ ภายในนะคะเราจะระบุข้อความนะคะที่เขียนว่าซื้อขนมกับช็อกโกแลตเย็น ซึ่งเมื่อเราพบสัญลักษณ์นี้นะคะ สัญลักษณ์นี้จะเป็นในลักษณะของคำถามอยู่แล้วค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเขียนว่าใช่หรือไม่นะคะ จากนั้นค่ะจะมีลูกศรนะคะที่จะเชื่อมออกมาจากสัญลักษณ์นะคะ ก็จะมี 2 กรณีให้นักเรียนเลือกก็คือในกรณีที่1นะคะ ในกรณีที่เราซื้อขนมกับช็อกโกแลตเย็นแล้วนะคะ ใช่ใช่นั่นแปลว่าเราซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปสู่ในขั้นตอนของการนำสินค้าไปคิดเงิน จ่ายเงินแล้วก็เดินออกจากเซเว่นนะคะ แล้วก็จบ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งก็คือในกรณีที่ไม่ใช่ ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าคำว่าไม่ใช่นะคะ ลูกศรนะคะจะวนกลับไปนั่นแปลว่าเราต้องกลับไปทำซ้ำค่ะ เมื่อมีการทำซ้ำนะคะ ในลักษณะนี้จะมีการวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่านักเรียนจะมีการซื้อขนมกับช็อกโกแลตเย็นนะคะ เราถึงจะสามารถไปดำเนินการนะคะ ในขั้นตอนต่อๆไปได้ค่ะ นักเรียนน่าจะเห็นตัวอย่างพอคร่าวๆแล้วนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ หรือว่าต้องการศึกษาหรือว่าอยากหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อทบทวนความรู้นักเรียนสามารถไปติดตามคลิปวิดีโอนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในช่อง YouTube ของคุณครูได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูแบบฝึกหัดตอนที่ 4 กันค่ะสำหรับแบบฝึกหัดตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนอัลกอริทึมในการคำนวณราคาสินค้าทั้งหมดนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนในรูปแบบของรหัสลำลองและผังงานค่ะสำหรับเฉลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยในคลิปถัดไปกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ